วันนี้หลอนหมัดแม่นผู้คาทั้งหลายได้ตกแต่งหางดาตานสปะวัตถุตานังตั้งลายม้วนฝูงนี้บางทีก็เกรงว่าเป็นของตานอันบริสุทธิ์สะนางสาวจินดา พระ นางสาวจินางพระนิฐาวงศ์วงออกนางอันอัครินใจพร้อมครอบครัวแม่คำมีสุพรรณพร้อมครอบครัวนางบุญเจียมปินลังกา นายสมพงษ์นางเสาคำสอนปาละนายสมธรรมงดงามพร้อมครอบครัวนายสิทธินางนงนุชสิงห์วาพินพร้อมด้วยครอบครัวนายสุขสิรินางวิทยาแตงเอี่ยมอันทองอยู่อานางพรศรีสักวงศ์นายมนเทียนนางอารีวงคำแม่จันฟองปินตาสีนายชาญวิทย์อาจารย์ทองบินคำหล่ออันนี้ลายละหนึ่งสำรับสำรับละสองพันบาทเนอะ คณะ จังหวัดลำปางและรองอาและเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะพระสังฆาธิการภิกษุสงฆ์องค์เน้นเจ้าเป็นคณะหนแห่งห้องบุญตานสตาผู้กาตั้งหลายตั้งไปในไม่มีประเด็จพระคุณหลวงปู่ ท่านเจ้าคุณพระราชจินดานายกที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปางสมปันเจ้าวัดพระเจดีย์เสาหลังพระอาราม
สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนัง เทวปุโต บาหุสังเกปสันทา นา สัพเพ อนุตตเร อา ปัสมิง